อยู่บ้านเฮาเจ้ามีอันน้ำเลี้ยงเพิ่นบ่
ฮัลโหล มีคนไปช่วยคุณบ่
ไปแล้วพุ่น ริวๆเลยสาวอุ้ม
มาช่วยเรามีคนช่วยผู้เดียว เรายัง โอ้ยเนาะ
เกาะดีๆเด้อเกาะดีๆ
คิ้วแหล่นะคะ
คิ้วแหล่ไหมขุมตาดำนี่แหละดีใส่ตาเนี่ย ข้างบ่คุณแม่เม่นว่าเนี่ยคุณแม่มันข้างบ่หือนี่ กดบ่
ของข่อยกับข้างกันบ่มีคนเหม็นจักคน
สงสัยว่ามีคนเม่นของมีคนเม่นเลยนี่
สงสัยเหม็นข้างของข่อยเหม็นบ่มีคนเหม็นจักคน
ต่อไปช่วยเพิ่นเนี่ย เออเดี๋ยวข่อยก็สิเดี๋ยวเจ้าหน่อยละ
ผู้ใดตาเขา
เออ เดี๋ยวตัวเราอยู่เห็นเนาะคนนั้นก็ เป๋ากับมาพี่อะเป๋า เป๋ามาพี่
ไปแล้ว
แน่แน่ ไปหานักข่าวอีก
จะพานักข่าวติดนักข่าวอีกยากอีก
นักข่าวไม่สัมภาษณ์ค่ะ
ติดนักข่าวแล้วไปเมืองนอกน้ำนักข่าวอีกยากอีกโอ้ย
โจฮัน say hello มันจะ อ่านภาษาเยอรมันมาจะสวัสดีตอนแรกนี่อันนี้ Guten Abend
กุดอาเบล
อันนี้ from Germany
กุดอาเบลติไม่แรง อาเบน ติดอาเบน
โอ้ย
ลืมจักเว้าถือบอก
เวลาสิเว้าไว้แท้ลืมซ้ำ
ลืม
เอียงก่อน
เข้าแรงเขาว่ายังไงไรคิดนิ่ง
ไรก็เข้าแรงก็อีกนิ่งเนาะถูกต้องแล้ว เออก็ตามศัพท์เนาะ ฮัลโหล say hi good afternoon good evening good evening
เฮ้ยหาไม่เจอ
เอาลงยางซะวะ
ลงยางกับลงแรงจะพุ่นมึง
เนี่ยหาแล้ว
เดี๋ยวต้องพาผู้โซ่มาเนาะ เอาค่อยสิว่างเดิมเฮาว่างเดิมพันกันบ่ ว่าไปสิไปทางไหนก่อนเอา
ไปหาครูโซ
เออ เอาว่าข่อยว่างเดิมพันกันมามันเกิดมาแน่เลยน่ะ เอา แม่นบ่
หาครูโซ
แยกซ้ายแยกขวาเอาจะไปหาใครเอา
เข้าเลยแม่เรื่องคิ้วแจ้งไปไหน เดี๋ยวลงไปกินอันนั้นนะยา
ขึ้นน่ะขึ้นน่ะก้ม
บัดให้ไปกินตะลาหญ้าไปปลูกด้วย
อยาก
<laughs>
ปีนี้ลง่
แซ บแซ่บหญ้าข้างทาง บัดหญ้าอยู่เฮียนบ่แซ่บเด้
ช่วงนี้กำลัง ตาเก่าเดี๋ยวจะพ่ออาทิตย์ก็แล้วดอก อาทิตย์นึงแสนตับเลย
จักหน่อยก็แล้วดอกบ้านเฮา
สวัสดีครับผมนะสวัสดีนะครับเดี๋ยวเราไปเจ้า
ฮะ
ไอ้เจ้าอุ้ม
โอ้ยมันบอกบ่ถูกมันหลายหน้าหน้าละหน่อย
น้าน้อยกับเจ้าอุ้มทั้งหมดเลยนะ
หมออันตากอยู่นี่ประมาณอุ้มหนึ่งกลัวๆหน่อยๆก็บ่ได้ตากหลายตรงนั้นขายหมด
ทักทายทุกท่านค่ะสวัสดียามเย็นค่ะ
มาจะลงเอาขึ้นแล้วล่ะ
บ่พันให้ขึ้น
นี่ไม่สมไม่สมนี่นี่ไม่แล่นไม่นี่ไม่แล่นนี่ อันนี้ไม่แล่น อันนี้ไม่สมครับอันนี้
โอ้ยย่างทางหลอดลงไปย่างตลอด
น้อง จำได้ไหมคุณแม่ที่มาเต้น
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเม้นคุยกันได้นะคะ
ก็คุณแม่แป๊ะ ก็
คือบ่มีคนเม่นเนาะ
อันนี้พ่อเสียมครับ
พ่อเสียม พ่อเสียม
ดีครับ ไปไทยที่อยากบุญไป
มันโตมาแต่ไปมอมือน่ะ
บ่ได้ไปเจ้าบ่มีอันบ่ได้รถ
ไปพูดระวังเลย
แม่เพิ่นก็สิกลับนำนะ
แม่ก็สิกลับบ้านมื้ออื่น
โอเค เราจะไปกับอุ้มสองคนสองเชือกนะครับ
เลย ถ้าอัดไปบ่ได้อัดยากนี่ครับ
พรุ่งนี้ คืนนี้จะไปอุ้มสองเชือกนะครับผมนะ
มีก้นคายก้นคาย
ออกงานคู่บ่
สองงานครู
แม่จะเดินทางด้วยไปส่งแม่
พาไปเต้นกองแงว
พรุ่งนี้แม่จะกลับ
พอดีสายกับไปเอาเขาไปเราพอดีไป
กันเยอะ นะคะแม่พี่ปีใบป้าจะกลับกันพรุ่งนี้
กี่โมง 4 โมงเช้าใช่ไหม ก็ไปสตึกก่อนก็ได้ตอนเช้าน่ะว่าไปเที่ยวกับถินก่อนค่อยไปเต้นกองยาวก่อน
ยิ้มอยากยิ้มไงนี่
ได้หลอดใจดิ
เดินไม่ได้แล้วพรุ่งนี้
ทางก็ย่างก็บ่อยากย่างลุกไปแต่ข้างทางข้างถนนเนาะ
ก็พี่มิ่งดำก็โม
ขาเปียก นั่น
ดำยังสี่ละ เท่าดำ
ออกมาย่างทางลาดยางนะเขานี่แม่
สวัสดีค่ะแม่แรงสวัสดีค่ะแม่สม ขึ้นมา
อดงานเลยเดี๋ยวบุญพเวท
ย่างให้มันชูมูชูพวกเขาแน่
ไปเจ้าละ
มันพอเวียนมันก็ที่ยากไปนะ
นี่ก็ทาง
โอ้
จะพ่วงไปแต่ละสามเลย
ไปบอกว่าหาลูกเขยเจ้าก็ว่าหาลูกเขย มาซอยเลี้ยงสร้าง
เดี๋ยวไปเจ้าหลอดออกงานหน่อยแน่
ฮะ
ขาดตัวหนึงว่ะ ตัวหนึ่งไปตากเอาครับ เอาท่านเลี้ยวมา
แม่พ่อเสียมเรามารับสมัครลูกเขยนะครับเด้อ
พ่อใหญ่พูดเรากำลังอันยากกระตากเขา
500 ไร่
ฮาน่าเอ๊ะฮาน่า
สวัสดีค่ะ
ไม่ออกงานแล้ว
ครับคุณ
เอาหลอดออกงานอย่างเดียวเลย
สวัสดี แม่นคุณครูพินโยบน
กะว่าสิตื่นสิเรียนมัดใส่ข้อที่นิ่งเลย
ก็สนใจเลยวะ
แม่ แม่นแม่น
เปียกมัดเลย
ดียังมีกระดูกหลังนะถ้าไม่มี
สวัสดีค่
เรียกมัดไว้
กระดูกหลัง
ะ
สิไปใส่
นี่โคตรนะ เติบหนึ่งแล้วเนี่ย
เอามะขามเอากระถิน เอามันปนกัน
มีตัง
สวัสดีครับคุณแม่
ท่าตุ้มเกี่ยวเขาละตีท่าตุ้มได้เกี่ยวเขายัง บ่คุณครูพิญโยอยู่ท่าตุ้มได้เกี่ยวเขายัง ออกกำลังกายบ่ลูกจ้า
ก็สิเริ่มเกี่ยวตัวส่วนแล้วก็ตามกอขอขึ้นหลาย
หนูต้นจานพ่ออุ้มเด้อ
ใส่มะลิใหญ่เลย
จานไหลตะเมียนต้นใหญ่มากเลยครับเลย
เขาไปขายเขาซื้อไปขายเขาซื้อไม่พอมันนี่ ไอ้ลีเหรอขายตัวละ 4-5,000 เนี่ยสบายเลยเหรอนี่
ขายหมองใด
เอาไปปลูกไว้เนาะของซ้ำแล้วที่หลวงกับซ้ำแล้วไปปลูกไว้ไหม
เจ้าออกไปว่าเขาสิจับเจ้า
เอ้าไปปลูกไว้ตัวล่ะ
เอาพี่เจนไปลง โอ้ ขึ้นก็ขึ้นเขาว่าขึ้นได้อยู่แต่ว่าย่ำลงต้องมีแนวจ้างลงได้เท่านี้สิลงได้บ่ล่ะ เออ ตกลงกันเด้อเท่านี้สิลงได้บ่เนาะพี่เจนเนี่ย อ๋อข้าวยังเขียวอยู่เลยโอ้ยทางบ้านเขาเกี่ยวไก่สีแล้วละแป้นหมดละแป้นทงหมดละ ใส่เขาอัน ใส่เขาเอียง ก็ขอ105โอ้อัน15นี่นะ บ่ได้ใส่105ใส่ก็ขอเบา ก็เลยเกี่ยวไก่สิเสร็จหมดแล้วทั้งบ้าน ก็สิเหลือแน่แต่หมองใดที่ไกลๆน้ำบ่ทันลดปานใด ลดลงยาก สวัสดีค่ะ FC ปราสาท
เริ่มแห้งออกว่า
อำเภอปราสาทกะเขียวอยู่ อำเภอปราสาทกะเขียวเพิ่นใส่เขามะลิใหญ่เด้ทั้งผุน เพิ่นใส่105เนาะ ทั้งผีใส่ก็ขอ15
เรื่องลอยเนาะ เขาแต่อยากอันเนาะ
แต่ว่าแถวบ้านตะกลางก็มีเขียวอยู่นะคะ
เขายาอย่างเดียวเลย
แต่ว่าทางชุมพลนั่นแปลนแล้ว ชุมพล
ชุมพลเขามีแต่กข15เนาะ
เขาวัง เขามือนี่นะราคา12 บาทกว่าเนาะเขามือนี่
12 บาทยังถึง12 บาทนะ
เออวังหันมัน10วังหันมันลงมันขึ้นอีกอยู่สตึกนี่12 บาทกว่า ลุงเพิ่นไปขายได้12 บาท 30
คนสวยสวัสดีครับไม่ส่งคุณนะยังนี่ ฮะ โอ้ยเนาะเจ๊ก็ได้นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
ก็ขอ05นะเมียนผู้05นี่บ่ทันได้แก่ดอกแต่ว่า
เอาบอก
ก็ขออัน
มอเตอร์ไซค์เพิ่น
ก็ขอ15นี่เกี่ยวแล้ว ก็ขอ15นะคะแถวบ้านเขาสิใส่15บ่เขาบ่ได้ใส่05 05มันจะเป็นมะลิใหญ่ มันสิโดนกว่ากัน กำลังถอกกำลังเริ่มถอกกำลังใส่น้ำนมล่ะ
ไปหับทำไม ไปหับคนลงทำไม
เดี๋ยวก้มเดี๋ยวนอนลงเหเดี๋ยวนอนลง
เอาเจรจาก่อนเจรจา
เออเจรจาก่อนนั่นนะ
เออ
ต้องเจรจา
<laughs> ขึ้นได้ลงบ่ได้เด้อเท่านี้ได้จ้างลงเด้อเท่านี้
เอาเราไปส่ง
ปัดพ่อใหญ่พี่เอาเขามาไว้นี่ติ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนพุ่นมาเทียบขึ้นเราไปต้องเคลียร์เลยมีเพ
โอ้เพิ่นวิ่ง
เออ แต่คอยไปแล้วทั้งปีที่สิพุ่นได้เคลียร์แต่ว่า
ตากอยู่นี่ <laughs> เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ดอกว่าแต่ว่าหังไก่หลายไล่ไก่แล้ว
เออ มันชนะแล้ว
โอ้หมันอยู่ตัวนี้
โอ้ยหลาย
มีแต่ถุงใหญ่ๆเลย
13 ไม่ได้นี่
มีแต่ถุงใหญ่ๆแต่จังโจมโทษเอาถุงใหญ่อุบาท
ตัวนี้เย็บปากมัดปาก
บัดยามโจมสี หยัง
เอาลงอ่ะนอนลงไอ้ดิ นอนลง
ได้ยินเสียงพ่ออ้วน
นอนลงไอ้ดิ นอนลงไอ้ดิ นอนลงก็ได้ไหมครับได้ไหม
อ๋อได้เยอะไหมกะ อันพ่อได้อยู่ค่ะ ปีนี้เขางามแน่อยู่บางทง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บางแต่ว่าถ่วมไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
สองทง เขาบ่ใครได้เต็มที่ก็ได้เกี่ยวอยู่อาจแต่บ่เต็มที่
อย่างนี้ลงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ลงเลยลงเลยเออ
สาวสาวไปเขาเมื่อไรจะยานมมาสั่นโอ้ยเพิ่นว่ายาพร้อมผู้ค้ำเพิ่นว่า
เดี๋ยวครับ
อุ้มเหนื่อยเหมือนกันเนอะ
เจนเอาตังค์ให้น้องลูก
อันนั้นจ้างลงอีกดิ
เอาตังค์ให้น้องนู่นด้วยไอ้ตัวน้อยด้วย
เจ๊เจ๊
คืนว่าเป็นอย่างนี้ตอนลงตีมันยาก
ไม่ต้องไม่ต้องมันคงอ่อนเลยพี่เจ๊ลองไปหลังวิ่งที่ไปเลยไปเลยวิ่งตามนี้วิ่งตามไหมเอาเร็วไปเลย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  อ้อมเร็วอ้อมเร็วอ้อมบ้านเร็วอ้อมบ้านเลยอ้อมบ้าน
มีรถวางมาละ
พี่ดู เออ เห็นซุ้มมือเนาะอาจจะเห็นซุ้มมือ เดี๋ยวว่าคนจีเดี๋ยวพักกันจะค่ายอยู่นี่ ให้พี่เจนครับไปคุโซ แยกซ้ายแยกขวาตกไปอุ้มบุญไปสิหาผู้ใดนะ
หาเชื่อเรื่องคน
เออ เพื่อนเพิ่นโอ้ยคักเลยเพิ่น มาครับผมครับ เจอกันครับผม
ตั้งจากพี่เจนก่อน
ไปแล้วครับ
โอ้ยเข้าไปทางใดกันยังในกุ่นเขาละแม่อยู่พี่
เอาคะแนนมาคะแนนมานี่
โอ้แม่อยู่พี่
ระวังไปข้าวเด้อ
อุ้มอุ้มอุ้มแม่อยู่พี่
ระวังไปข้าวนะพี่เจน
อย่างในกุ่นพี่เจน
เหี่ยวแม่หางดีบ่ถุง
มามาอุ้ม
เก็บถุงมาใจสวย เดี๋ยว ไป
กลับบ้านแล้วอะ
ไปเอากลับบ้านไป
ไปกลับบ้าน
ขอบคุณนะครับ
ไปกลับบ้าน เอาไม่กลับบ้านเหรอ
ผมจะเอาไปนอนด้วยนะ
พูดอะไรกันดิ
ยกเว้นไม่ค่าย
เออ
ยกเว้นค่ายนี่เนาะ
ยกเว้นข่อยก็งึดหลาย มามาอีหลามามา โอ้ย
แต่ว่าของยกเว้นคนเดียว
เอาพี่เกมไปส่ง
เออไกลไกล
เดินไปเลยนะเดินไปส่งบ้านนี่มึง ไปแล้วคุณแม่ ครับพี่เจมไปส่งกับไปส่งเนี่ยโอ้
รถคนเด้อนั่นเจ้ารถ
ไปแล้วคุณแม่
นำทาง
ของแท้เลยว่ะเอาไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งด้วยไหม ไม่หนึ่งด้วยไหมแม่หนึ่งอยู่ว่ะก็ว่าไปหนึ่งมาเชื่อไป เออ ไปว่าละตัว
แม่เจนเอออันพ่อเจน
โอ้เป็นก็เป็นดิเพราะว่าจะเป็นหนึ่งเนาะ เป็นรถเป็ดนะผมว่าให้รถเป็ดไม่หนึ่งว่ะ
มามามา
จะกลับยังบ้านอ่ะ กลับไหม ไม่กลับนอนนี่หรอนอนนี่ไม่ได้บ้านเต็ม
ไปแล้วคุณแม่ ไม่ยอมกลับเลย
บ่อยากกลับแล้วลูกสาว
ไปแม่เข้าบ้านเนี่ย ไปแม่ ไปแม่คุณน่ะคุณแม่เบิ้งไม่อยากกลับคุณแม่ดูเอาอ่ะ พี่เจนไปแล้วพี่เจนไปแล้วเร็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 ว ไปไหนแล้วน่ะ
ผู้ใดก็ขี่ได้หมดดอก
เอาอย่างนั้น เอาไปวุ้น
เป่าเป่า
ไป
พี่พี่
เออเออไปแล้วพุ่นไปแล้ว
หลงทางแล้วคุณแม่ เอาไปเจนหล่อไปเจนเอาไปเจนหล่อดิ
เจ้าก็ เฮ็ดลูกข่อยคือเนาะเดี๋ยวก็คนนั้นขี่เดี๋ยวก็คนนี้ขี่อยู่
เด็กหน่อย
ไปลูกไป
เอานี่นี่นี่ นี่ นี่
เอาเลย เอาลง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 
เออลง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 
ลงเลยเอานอนลงดินอนลงดินอนลง
อุ้ย
คุณเป็นช้างตลก
อารมณ์ดีครับ
คุณเป็นช้างตลก
ไปแล้วครับพี่เจไปส่งนะคุณแม่นี่ โอเคเราจะ
ได้แม่ใหม่แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
ได้แม่ใหม่แล้วเหรอ
เอาแม่ลองเอาคุณครูโซ่มายืนไม่รู้จะไปทางไหนดิ
ตามเขาละ
ตามเขาแล้วตามเขาแล้ว
ไปแล้ว วันนี้ครูโซ่จะมากินข้าวด้วย มันโทรมาบอกซื้อกับข้าวมาแล้วหิวของมาเต็มอยู่ บ้านได้หุงข้าวเลย
เออ
จะกลับแล้วเหรอ
ยังไปกินข้าวก่อนพรุ่งนี้
อย่างในกลุ่นเขาน้อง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 อยู่โอ้ยลูกข่อย
แน่แน่แน่เอาไป
ไปเตะอันนั้นเขาได้นั่นสิไปเตะซุ่มเขาได้เจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ซุ่มซุ่มซุ่ม
ไปไปไป
สิไปเตะซุ่มเขา เดี๋ยวไปเห็นซุ่มไก่เขาเตะซุ่มไก่เขาอีก
เอาปล่อยเข้าป่าก่อนสักครู่หนึ่งเอา เอา ไปเลย ปล่อยเข้าป่าก่อน เออแล้วอู้ คือกูไม่ได้ใส่นะ เออเอากินนี่ก่อน
ปลาแตกแล้ว เออ
เขย่ากัน
บ่แม่นสิมีแก้วติ เออ อ๋อพ่อเกดแม่ลิตเติ้ลยังไม่กลับค่ะ มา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 
ไปไหนแล้วอุ้ม
พี่เจนเรียกมาว่ะ
อุ้มบุญกลับบ้านยัง
หายเข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย มาไทยเอ้ย
ไปนู่นแล้ว
มาเพ่มาเพ่ ไปไหนเดี๋ยว
มาแล้ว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 
ช้างป่าช้างป่า นี่นะ
ป่าแตกแล้ว
ช้างป่าช้างป่าถอยถอย
พูดไปแล้วคุณ
มามา มามามา
ปลาแห้งพูนไปแล้วพูนโอ้ยไปหาสร้างเขาได้นั่น มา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  มามามาหาพ่อเร็วเร็ว